สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนครับพี่น้องครับ วันนี้ผมกำลังไปหนองคายครับพี่น้องครับ สิไปหวังว่าสิไปเข้าไปลาวครับพี่น้อง เข้าไปเที่ยวทางลาวอย่างน้อยครับ วันนี้โอกาสดีครับพี่น้องครับ ฝนก็บ่ตกครับพี่น้อง วันนี้ผมก็สิเข้าไปลาวพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ ไปกันครับ ไปครับ ครับมาฮอดแล้วครับด่านครับ ด่านพรมแดนจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิข้ามไปทาง ลาวครับพี่น้อง ไปครับเบิ่งนำกันครับ นี่ครับด่านครับ เขาไป เฮ็ดใบข้ามครับ ข้ามไปลาวครับพี่น้อง ครับ ก็เข้าไปในหันคงสิไปถ่ายครับ เขาไปถ่ายครับ ครับผมมีพาสปอร์ต ไปฉีดวัคซีนครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็สิเข้าไป เปิดประทับตาให้ครับ ข้ามไปลาวครับ ออกมาจากประทับตาแล้วครับ เดี๋ยวกำลังขึ้นรถครับรถคันนี้ครับพี่น้อง โอ้คนก็หลายเลยครับ สิบอังบ่เนี่ย ไปครับ ขึ้นรถครับ ไปด้านนะครับด้านลาวครับพี่น้อง ไปตั้งหนาครับ ครับขึ้นจากรถแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ทั้งรถครับพี่น้อง ข้ามไป ด่านลาวครับ
Không sao được, cứ đến đây nơi chị tìm em, yên tâm, yên tâm.
ครับคือสะพานแล้วครับพี่น้อง
Ok, ok, ok em, ok đi.
ช่องกลางสะพานนี่คือทางรถไฟครับ ทางรถไฟสิอยู่กลางสะพานครับพี่น้อง ครับถึงแม่น้ำโขงแล้วครับพี่น้อง
Xong mà. Hả? Không, cửa khẩu hữu nghị giữa sông Mekong. Mekong.
เขตลาวครับ ถึงด้านเล่าครับพี่น้องไปครับลงรถครับ กับด้านเล่าครับพี่น้อง ด้านเขาเมืองครับ ต้องผ่านวันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเขียนเอาใบหยังครับ ใบผ่านแดนครับไปเขียนก่อนครับ นะครับออกมาจาก ทับประทับตาแล้วครับ ออกมาข้างนอกแล้วครับ นี่ครับสิไปรถบ้านคันนี้ครับพี่น้องครับนี่ สิมาแลกกันจาก200-300กัน <laughs> รถบ้านคันนี้ครับ ครับที่ผมยื่นรถ มาครับ กำลังเขาเวียงจันทน์ครับพี่น้องออกมาจากด้านครับ เนาะ นี่ครับแลกเงินมากครับ แลก300ครับพี่น้องครับ ได้100,000 141,000 กีบครับ โอ้แต่เงินแสนครับ นี่ครับที่ไปใส่ใจอยู่ เวียงจันทน์ครับพี่น้อง รอเบิ่งครับสิไปเส้นทางใดผมยังไม่รู้ครับ กำลังเดินทางไปอยู่ครับเขาเวียงจันทน์อยู่ครับเนี่ย ครับที่ใส่เงินมันนี่ครับพี่น้อง195,000ครับ นี่ครับ 195,000ครับพี่น้อง ร่วมกันไปครับ ได้ให้ค่ารถค่าล่าครับ เอาเที่ยวรถตลาดเช้าบ่เด็ก
นี่แหละนี่แหละระหว่างประเทศนี่อุดรหนองคายอยู่นี่วัด รถในนครหลวง
โอ้มาจอดอยู่นี่บ่
แม่นแหละกรุงเทพก็อยู่นี่ อุดรนี่เลยมาเลย หนองคาย รถระหว่าง
ชื่อรถตลาดเช้าครับ
เจ้า
เวียงจันทน์มันบ่
โดย
เวียงจันทน์ มาถึงเวียงจันทน์แล้วครับนี่
นครหลวงเลยนะสายนี่ ตัวนครหลวง
วัดพระแก้ว
พระแก้วศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
มันจะอยู่ใกล้กัน อ๋อคันย่างได้ก็ย่างไป
ไปวัดศรีสะเกษครับ ผู้เคยพาไปล่ะครับพาเที่ยวกันได
<laughs>
เข้าเพ่ง <laughs> สามล้อ
โด ยมาเลยมาเลยมาพี่เดียว
นี่ครับผมมาเที่ยววัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นวัดเก่าแก่ของ พี่น้องชาวลาวครับของเวียงจันทน์ครับพี่น้อง ถอยเบิ้งครับทั้งในครับ ไปครับ วัดใหญ่ครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับ วัดเก่าๆครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าๆบ่
วัดเก่า
เก่าครับเบิ่ง
200 กว่าปีแล้ว
ครับเบิ่งพระธาตุนี่ก็200กว่าปีแล้วครับเพิ่นว่าครับ วัดศรีสะเกษเนี่ยแม่นวัดศรีสะเกษบ่ครับเนี่ย
ฮะ
วัดศรีสะเกษบ่
แม่นแล้ววัดศรีสะเกษ
วัดศรีสะเกษครับ
ฉะนั้น
ราชสีมา
ว่าเจ้าไปเบิ่งรถธาตุอยู่ในประเทศไทยนี่ถ้าเป็นจังซี่เลยแม่นธาตุลาวเลยนี่ บัวเรียมนี่ลาวถ้าเป็นธาตุเขียงเลยมัน คนไทยว่าหากูมีแต่สมัยรัชกาลที่2โอ้แคนมีมาได้ 3,000 กว่าปีแล้ว
เอาบรรยายให้ผมฟังกันนะ
นี่แคน
นี่
ตัวนี้แคนเป็นมรดกโลกแล้ว
มรดกโลกแม่น
เพราะเขาว่า เขาถามตะกี้ถามสามแผ่นไทยว่าคนลาวเจ้ามีเท่าไหร่ เราก็บอกอยู่แดนนั้นนั่นมีเท่าไหร่แล้วว่าเฮือนใดเฮือนเสาตั้งเป่าแค้นแห่นข้าวเหนียวเคี่ยวปลาแดกอะไรเป็นลาว ซอกโลดว่า
แม่นแม่น
คนลาวมักอยู่เฮือนเสาตั้งเลย
แม่นแม่น
แห่นเฮือนเสาตั้งเป่าแค้นแห่นข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวแหละครับว่าแห่นกินข้าวเหนียว
ครับ
เคี่ยวปลาแดกก็กินปลาแดกคัน
เจ้า
อันนี้คนเกิดวันศุกร์ อันนี้คนเกิดวันจันทร์ อันนี้เจ้าอนุวงศ์ผู้กู้ชาติแต่บ่สามารถกู้ได้
เจ้าอนุวงศ์
เจ้าอนุวงศ์เลยนี่ผู้กู้ชาติ เสี่ยวทางอีสานมาเป็นลาวนี่ ผู้กู้บ่ได้เพราะว่า มันสองอาณาจักรทั้งหลวงพระบางทั้งจำปาสักบ่เข้าข้างถือสยามเป่าหัว
<laughs>
ถือสยามซื้อจ้าง
ครับมันเป็น
กษัตริย์ลาวล้านสร้างองค์สุดท้าย อันนี้พระสามสิงห์
สาม
สิงห์หนึ่งมันนะปกเอิกสิงห์สองกายนุ่มสิงห์สามมาฮอดใส่บือ พระสิงห์สามสิงห์
พระสามสิงห์
สิงห์คนแหละพระสิงห์คน
พระสิงห์หนครับ สอนศิลปะเป็นบ่ครับเนี่ย
ศิลปะแต้มรูปวาดรูป
ศิลปะทั้ง วาด รูป
ศิลปะโบราณ
เป็นตำนานของโบราณ เราเป็นศิลปะครับนี่เล่าวาดเองครับ สวยงามครับเนี่ยเบิ่งเลย ครับ
ศิลปะลาวแท้
ศิลปะลาวครับ เข้าไปทางในครับ สบายดี <laughs> ปีจักบาทล่ะครับเนี่ย
คนหนึ่ง30,000 กีบเนาะ
เงินบาทละ80 บาท
เงินบาทละ80
เอาเงินนี่รถ30,000บ่ครับ ครับวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เป็นของเก่าของแก่ครับ เก็บสะสมไปครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวัดมีชื่อเสียงอีก วัดหนึ่งครับพี่น้องครับ วัดศรีสะเกษครับ อยู่เวียงจันทน์ครับพี่น้อง ศรีสะเกษอยู่เวียงจันทน์ครับ ว่าแม่นศรีสะเกษอยู่หนองคายครับ <coughs> นี่อยู่เวียงจันทน์ครับ มาเที่ยวมาเบิ่งครับ ห้ามจับครับ ห้ามจับครับพี่น้อง เบิ่งแต่สายตาครับ เป็นวัดเก่าแก่ครับพี่น้องครับ เป็นพระพุทธรูป อ้อมเลยครับพี่น้อง อ้อมโบสถ์เลยครับ นี่เป็นโบสถ์ครับพี่น้องครับ เพิ่นว่า200 ปีแล้วครับ ที่สร้างมาครับ ตอนนี้อยู่ในวัดนี่มีแต่ผมผู้เดียวครับพี่น้อง เขาเจ้าออกไปเบิดแล้วครับ ผมเที่ยวอยู่ผู้เดียวครับ ค่าเข้ามากอะอยู่ประมาณ อยู่30,000 กีบครับ มันเป็นคนต่าง ชาติครับ 30,000 กีบครับ พระเก่าๆครับ จะเป็นรอยเหล่าครับ นะครับ พระเก่าครับ เสียรอยเหล่าครับ บางองค์ครับ เป็นโบสถ์ครับ โบสถ์ใหญ่ครับพี่น้อง ครับไปไหว้ เป็นธาตุเก่าแก่ครับ200 ปีครับพี่น้อง
สีมันตัดกันไง
วัดวาอารามครับ วัดใหญ่ครับ ครับที่วัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เอาพี่น้องจะปิดคลิปอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ปิดคลิปที่วัดศรีสะเกษครับ เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีบาย